สวัสดีค่ะราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน เป็นธาตุดินนะคะ ตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยได้ 3 ถ้วยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ของความสามัคคีการเลี้ยงฉลองการสังสรรค์ ความโชคดีปาร์ตี้อะเฮฮาชีวิตมีแต่ความดื่มกินเที่ยวสนุกสนานตลอดเวลาสำหรับราศีพฤษภคนนี้ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนนะในตอนนี้ของเขาเนี่ยเพราะว่าการทุกข์การร้อนของเขาเนี่ยคงจะผ่านมาหนักหนาสาหัสนะคะ แต่ในความสุขที่เขาได้รับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสุขที่แท้จริงนะคะ ยังไงก็ฟังกันต่อไปนะคะ ถึงใบสุดท้ายเลยแล้วกันนะคะ จะได้รู้ว่าจะต้องผ่านชีวิตแบบไหนและชอบไหมกับไอชีวิตของตัวเองที่สนุกสนานกับชีวิตณวันนี้นะคะ แต่ผลกระทบเข้ามาเลยเป็น The Emperor เลย คนที่มีความร่ำรวย มากๆ แล้วมีอำนาจเป็นผู้นำและมีความชัดเจน ผู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ บารมีเยอะมาก อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือ บรรพบุรุษคุณนะคะ มาดูว่าเอ๊ะผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ทำให้เข้าที่เข้าทางซะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ เขาได้ The Lover เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ ตัวเขาเนี่ยไม่อยากจะอยู่อย่างนี้แล้ว เชื่อว่าคุณทำได้ เพราะว่าตัวสุดท้ายมันเริ่มต้นใหม่จริงๆ ณ วันนี้คุณทำอะไรอยู่ไม่รู้ละคุณอาจจะมีความสุขกันในชีวิตคุณ แต่คุณอาจจะมีบรรพบุรุษที่ดี หรือว่ามีอะไรสักอย่างที่ดีชี้แนะคุณได้ ว่าเอ้ยตรงนี้ไม่เหมาะกับคุณแล้วนะ คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้นะ คุณก็ไปทำอะไรที่มันนั่นดีกว่า มันเหมาะกับตัวเราเอง จึงได้เริ่มต้นใหม่ และเป็นชีวิตที่ดีไหมล่ะก็ดี แต่ว่ากว่ามันจะผ่านไปมันก็เหนื่อยนะ ทุกคนมันจะต้องมีวิกฤตของชีวิตเหมือนขั้นบันไดค่ะ มันขั้น1ขั้น2ขั้น3มันต้องก้าวไปแล้วกว่าจะก้าวพ้นขั้นที่1เนี่ยไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้างไงใช่ไหม เพราะว่าข้างหน้าเราไม่สามารถมองได้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เราได้แค่ระมัดระวังเท่านั้นเอง แต่ภัยธรรมชาติล่ะ สิ่งที่เราไม่คาดฝันล่ะใช่ไหม เราไม่ได้เตรียมพร้อมไว้เลยสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วมันจะเกิดอะไร ตึกถล่มไฟไหม้อย่างเงี้ยใช่ไหม น้ำมาอย่างเงี้ย พายุซัดเนี่ยเขาเรียกสิ่งที่มันไม่คาดฝันไงฮะ ทำบุญทำกุศลกันไว้นะคะ ชาวราศีพฤษภต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้ว 10-20 ปีนะ Judgment คนนี้ได้รับบทเรียนที่นำมาใช้ได้ทุกวันนี้มันเกิดจากความสวยงามหรือมันเกิดอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับความอิจฉาริษยาก็ได้ เขาทุกข์นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้อดีตต้องเคยทุกข์มากๆ ต้องชดใช้กรรมอะถ้าไม่ชดใช้กรรมก็จะต้องเป็นอะไรที่แบบมันหนักอะมันก็ถึงขนาดว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันไปเลยข้างนึงอะจำฝังใจมาถึงทุกวันนี้นะ มันเป็นอะไรที่มันรุนแรงมาก่อน ต้องรับกรรมตรงนั้นมาก่อน ถึงจะมาสบายถึงทุกวันนี้นะคะ คนคนนี้ต้องเคยรับกรรมที่มันหนักหนาสาหัสมาก่อน หรือไม่ก็ต้องโดนอะไรที่มันสาหัสสากรรจ์มาก่อน เรียกว่าเป็นตายเท่ากัน เอางี้ละกัน ชาวพฤษภท่านเนี้ยถึงรอดมาได้ แต่ 3 เดือนถึง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เลยนะคะ เพราะอาจจะติดโรคระบาด หรืออาจจะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไร หรือว่าอยู่มันเหงาเหงาเซ็งเซ็งไปอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้การไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับที่ แล้วพอออกได้คือตัวคุณเนี่ยจะเฉลิมฉลองจะ happy เต็มที่เลยเนี่ยค่ะ ถ้ามันยังไม่เกิดมันจะดีไปนะคะ แต่ถ้ามันเกิดก็ให้ช่วงธันวานะให้คุณระวังไว้หน่อย เพราะว่าไอ้ judgment แรงๆเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ มันไม่มีละ ต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยได้4ถ้วยเขารอเวลาเขารอจริงๆเลยจิตใจจ่อมากเลย คือรอมันนานทำไมมันนานอย่างนี้ทำไมมันยังไม่มาทำไมมันช้ารอหลายเรื่องนะคะ คนนี้ไม่ใช่ว่ารอแค่ข่าวคราว คือคนเรามันรอหลายอย่างอันนี้มันรอจนเบื่อรอจนเซ็งรอจนรำคาญรอจนแบบไม่อยากจะรอแล้วประมาณเนี้ยนะคะจะไปทำอะไรก็ไปเถอะไปไม่อยากจะรอแล้วมันจะไปได้มันจะทำได้ไหมมันจะดีไหมมันจะไม่ดีหรือยังไงก็บอกมาสิคือรอนานคนคนนี้รอนานมากๆเลยรอเราไม่รู้ว่ารออะไรแต่คุณนะตัวคุณนะจะรู้ว่าคุณรออะไรนะคะ ต่อไปนะคะ ปัญหาที่ก็อยากจะแก้ไขเนี่ยราชาถือถ้วยเนี่ยแก้ไขได้ไหมถามว่าทำไมถึงจะต้องไปแก้ไขเขาล่ะใจดีมีเมตตากับทุกคนเลยรับได้ทุกสถานการณ์อะไรก็ทำได้อะไรก็รับได้อุ้ยดีจริงๆเลยมีความเมตตากรุณานี่เป็นที่สุดคุณไม่ชอบเหรอคะคนเมตตากรุณาเนี่ยหรือคุณเบื่อหรือคุณเซ็งหรือคุณยังไงหรือว่าเอื้อเฟื้อไปทั่วหรือยังไงคะงั้นจะแก้ไขเนี่ยแสดงว่าไม่ได้อย่างใจคุณใช่ไหมคะถ้าไม่ได้อย่างใจแล้วแนวทางแก้ไขแล้วให้ไว้ว่ายังไงมั่งแนวทางแก้ไขก็บอกว่าได้ Hanged Man มาตัว Hanged Man เนี่ยนะคะเขาบอกว่ารอโอกาสไปก่อนนะคุณเนี่ยต้องอยู่ในสภาวะจำทนอย่างเงี้ยไปก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเขาไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขได้เลยเพราะตัวเองติด Hanged Man คุณก็วาดลวดวาดลายของคุณไปนั่นแหละให้มันมีศิลปะไปก็แล้วกันเพื่อเขาจะได้ไม่ลืมว่าอ๋อเรายังมีเราอยู่นะคุณก็ดิ้นของคุณไปตามเรื่องตามราวอะนะคะคือในตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเฮ้ยคุณจะจมน้ำแล้วคุณยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะเขาก็มีเทคนิคในการแขวนเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณอยู่อย่างเงี้ยไปก่อนก็อยู่แบบนิ่งๆไปก่อนเนี่ยนะอดีตเนี่ยคุณเคยเจอสิ่งที่มันแย่มามากกว่านี้แล้วนะบัดนี้คุณมาโดนแขวนนี่คุณลองไปดูนะคะว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรผิดพลาดแก้ไขที่ตัวเองนะคนคนนี้ต้องใจสู้มากๆเพราะว่าสิ่งที่คิดอยู่ในใจสเตนเลยฉันต้องเข้มแข็งเข้าไว้ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเห็นความอ่อนแอของฉันเด็ดขาดเลยฉันไม่ยอมเด็ดขาดใครที่เห็นฉันจะต้องเห็นแต่ฉันเข้มแข็งฉันจะไม่ร้องไห้ฉันจะนิ่งฉันจะเป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดที่สุดนะประมาณนี้นะคะนี่ในความคิดเขาต้องบอกนะเขาเป็นคนที่เป็นคนอย่างนี้ใครดีกว่าฉันไม่ได้ก็อย่างนั้นนะสงสัยจะแข่งกันเรื่องความสวยแล้วค่ะอดีตนะคะที่เราบอกว่าคุณได้ Judgment เมื่อ 10-20 ปีมาก่อนคงจะเป็นเรื่องของความสวยความงามความเก่งความฉลาดอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะมันต้องเป็นเรื่องนี้แน่ๆเลยเนี่ยเพราะตัว Judgment เนี่ยตัวนี้จะสวยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามความอิจฉาความริษยาเกี่ยวกับเรื่องของดีเกินหน้าเด่นเกินตัวเขียมันคือที่เราพูดได้อย่างเงี้ยนะตัว Judgment ถ้ามันอยู่ตรงตำแหน่งอื่นเนี่ยเราจะไม่พูดอย่างนี้นะแต่ว่าตัว Judgment ตัวเนี้ยมันอยู่ในอดีตที่นานมาแล้วนานมากซึ่งมันจะต้องไปตรงกับคุณด้วยถ้าไม่ตรงกับคุณคุณไม่ต้องไปรับมันนะคะมันไม่ใช่ความสวยความงามการแข่งแย่งชิงดีแล้วพลาดอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ย อับอายหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะมันไม่ได้สมดังใจคุณอ่ะฉันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฉันจะต้องมีสติปัญญาที่ดีฉันจะต้องมีความเข้มแข็งฉันจะต้องไม่ร้องไห้ใครเห็นฉันจะต้องเข้มแข็งตลอดฉันจะต้องเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีเนี่ยต้องแข็งแรงต้องแข็งแกร่งต้องฉลาดต้องเอาให้อยู่ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างต้องยอมแพ้ฉันให้หมดความคิดนะคะไม่ใช่ความจริงต่อไปสรุปนะคะได้1ไม้เท้าตัว1ไม้เท้าเนี่ยฉันจะใช้เสียงฉันเนี่ยให้มันมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเสียงเกี่ยวกับเรื่องการขยายเสียงทำเงินทำทองอ่ะอันนี้มันต้องเกี่ยวอย่างนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของ ผลประโยชน์กำไรเข้ามาเกี่ยวด้วยอันเนี้ยก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ไงคะคุณทำได้การขยันการทำมาหากินแล้วมาแตกยอดไปค่ะมันอาจจะเกี่ยวกับไก่ก็ได้มันอาจจะเกี่ยวกับการเสียงก็ได้มันอาจจะเกี่ยวกับการแตกยอดของธุรกิจกระจายเสียงอะค่ะมันเป็นเรื่องของเสียงอะฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องไปให้ได้และฉันต้องสำเร็จด้วยอย่างเงี้ยค่ะและสำเร็จไหมออร่าไม่ตอบนะคะเพราะว่าไว้รอดูปีหน้าแล้วกันว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเดี๋ยวมันก็มาขึ้นกับออร่าอยู่ดีถ้าสำเร็จเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันไม่สำเร็จมันก็ขึ้นอยู่ดีค่ะวันนี้เราได้แค่วางพื้นฐานเล็กๆที่มันมั่นคงไว้ให้น้องว่าคุณจะต้องมี3หลักนะแล้วคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูนะต้องมีการห่อหุ้มหลักนั้นไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ให้มันผุมันก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาฝากไว้ในชาวราศีพฤษภด้วยนะคะคำใดในคลิปที่ไม่สุภาพแนวรักกราบขออภัยชาวราศีพฤษภเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะ